สวัสดีครับมาพบกับเต้ช่อง PT.B13 เหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Roblox ครับใน map Stickman นะยังอยู่กับ Stickman อยู่นะครับวันนี้ก็มา เล่น map ยาก 5 ดาวแล้วนะครับตอนแรกเต้ยังอยู่ได้แค่ 4 ดาวนะเต้บอกเลยว่าตั้งแต่เต้ได้ฟาร์ม 2 ตัวมานะคือน้องๆชีวิตเปลี่ยนเลยเอาจริงคือ damage ของเราก็มีปกติแหละครับแต่พอเราได้ตัวฟาร์มขึ้นมานะก็แบบอลังการเลยมาดูก่อนครับมาส่องดูนะว่า การ์ดสีม่วงเต้อยากได้ตัวที่เขาใช้กันนะครับเป็นนักเวทนะคือนะมันจะทำให้ slow หนืดประมาณนี้นะครับ ก็ช่วยได้เยอะแหละอันนี้เดี๋ยวไปลองระดับยากกันเลยเนาะก็คือ5ดาวนะครับน้องตอนแรกโอ้โหเมื่อวานอัตคัดมากนะครับคือเงินมันไม่พออ่ะน้องเอาจริงๆแล้วแต่อันนี้ไม่ต้องกลัวครับเหลือล้นแต่ช่วงแรกๆก็ต้องยอมหน่อยนะน้องมันอาจจะหลุดบ้างอะไรบ้างครับแต่ว่าคือแมปยากอ่ะ คือมันยากจริงยากตรงที่ว่าหลุดตัวเดียวคือแพ้เลยนี่คืออันนี้ ระดับยากคือยังไม่ได้บ้าบอคอแตกอะไรนะมันก็จะมีขั้นบ้าบอด้วยประมาณนี้ มาถึงเต้ก็ใช้ตัวแดงก่อนนะครับถามว่าเก่งไหม มันช้าน้องๆแต่มันก็ยังพอได้ก้มแก้มก่อน ประมาณนี้นะครับก็ ไม่ต้องตั้งข้างหน้าเกินไปเอาแบบท้ายๆหน่อยก็ได้หรือบางคนเอาแบบไกลๆหน่อยก็ได้ประมาณนี้แต่เต้เอาชอบประมาณช่วงนี้ครับเพราะเวลาเรากดข้ามอ่ะพอเวฟมันซ้อนกันเราจะยิงไม่ทันไงประมาณนี้นะ อันนี้ยังแบบ เห็นไหม farmer 2ตัว เดี๋ยวมันจะต้องหลุดครับน้องๆไงมันก็ต้องหลุดพอแรกๆมันเราข้ามไงพอข้ามไปเสร็จแล้วดูดิเรายิงแบบ ไก่กาอาราเล่ด้วย <laughs> มันก็เลยแบบจะปานทรงนี้หน่อยนิดนึงนะ วิ่งวิ่งวิ่งต้องมาตั้งตรงนี้อีกแล้วอีกตัวหนึ่งโอเคครับ ไอตัวแดงเต้ไปได้ rune ด้วยน้องน้องเต้ได้ฟุกได้ rune มานะครับก็จะเป็น rune damage นะเพิ่มเดี๋ยวเต้จบเกมเต้เปิดให้ดูแล้วกันก็อันนี้ดูโหดูดิ ยังไงก็หลุดเห็นปะ แต่ถ้าหลุดตัวเดียวคือแพ้เลยนะน้องๆ <laughs> อันนี้มันจะไม่ได้ให้ว่าหลุดที100คะแนน1,000คะแนนอะไรว่าไปนะครับอันนี้คือหลุดตัวเดียวคือจบเกมเลยนะ ห้ามหลุดแม้แต่ตัวเดียวและดูสภาพของน้อง เดินกันเป็นโอ้โหอัศวินเลยนะ แจ่มมากเลยแจ่มจรัส ยิงยิง ปับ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 อีกโอ้โหมันวิ่งไปแล้ว เราก็ต้องนักมวยครับโชว์หน่อยแล้วกันนะน้องพี่ ตัวทำมาหากินเลยนะตัวนี้ครับ นี่ปับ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 เนี่ยเห็นปะคือมันต้องอัพเพื่อน้อง550แล้วมันจะเก่งกว่านี้เยอะเลยนะแต่ว่าไม่ทันแน่เลยว่ะ โอ้ยไม่ทันอัพไม่ทันน่ะต้องไปสร้างตรงนั้นอีกตัวหนึ่งเลย โอเค ต่อไปเราก็มาต้องมาอัพไอ้ตรงหัวหัวก่อนครับหัวหัวไม่หลุดได้เมื่อไหร่นะคือจบได้บอกเลย อันนี้ก็ทนไปก่อนแล้วกัน ตัวขุดเจาะนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพ ในการได้เงิน หูหลุดบานเลยนะน้องๆ ปัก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 เราต้องอัพไอ้ตัวนี้แล้วไปไปมามา ว่าจะไม่อัพนะตอนแรกนะ ก็ต้องมาอัพอยู่ดีเนาะ ต้องมาอัพตรงหัวเนี่ยครับ ต้องอัพพี่คาร์บอยก่อน 2,000 โอ้โหหลุดมาแบบ โอ้ยตรงนี้ก็ต้องอัพนะครับน้องๆอัพมันให้หมดเลยนะ อัพเผื่อไว้ก่อนกันก่อน เพราะว่าหลุดตัวเดียวคือเราแพ้เลยนะ เมื่อวานเต้ก็ stream ไปนะครับน้องก็ยังเอออยู่นะตอนแรกนะ แต่พออันนี้ยังพอได้ก้อมแก้มครับ แต่ยังไม่รู้วิธีอัพเลเวลตัวละครนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะกัน เพราะว่าตอนนี้เต้ได้ฟาร์มแล้ว ได้ตัวฟาร์ม2ตัวเลยโอเคสบายใจแล้ว ตอนนี้เงินพุ่งกระจายครับบอกเลยแต่เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเราก็อัพมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะแบบเงินจะเหลือครับ ตอนแรกนะ โอ้โห กว่าจะได้แต่ละนิดแต่ละหน่อย พอได้ลุ้นแล้วนะ น่าจะไม่หลุดแล้วปะ น่าจะไม่หลุดแล้วล่ะน้องๆ แจม ส่องดี เดี๋ยวเต้ส่องก่อน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์อีกรอบแล้วกันครับ ก็คือ map นี้แหละเนาะ เดี๋ยวเรามาดูดีว่าตอนเย็นเต้จะได้ตัวอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็ขอบ้าบอ Stickman ไปก่อนนะน้องๆก็ใน map ของ Roblox นี่แหละครับ พิมพ์เลยว่า Stickman นะ ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะได้เจอ map เลยนะครับ Stickman TD ต้องพิมพ์อย่างนี้ด้วย ต้องพิมพ์คำว่า TD ด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวไม่เจอนะครับ นี่ พอได้ตัวคาร์บอยอันนี้นะ เต้ว่ามันดีขึ้นนะ ในส่วนตัวเต้ว่านะ คือมันจะดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยเหรอครับ แล้วดู นี่ อัพ ขุดเหมืองยิ่งอัพไปมันจะยิ่งได้เงินเยอะนะครับ ก็เป็นผลพลอยได้ของเรานั่นเอง ได้มา2ตัวแล้วครับ ขึ้น14แล้ว เอาวางได้แค่2ตัวเองอะน้องๆแต่ก็รู้ว่าวางได้หลายตัวนะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย อ้าวยังไม่โผล่กันมาเลยนะไอ้ผีตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นลด damage ของฝั่งนู้นหรือเปล่าแต่ไม่มั่นใจนะหรือว่าเราโจมตีแรงขึ้นแต่ก็ไม่รู้นะแต่เต้รู้ว่าเต้อัพมันมาแล้วมันโอเคอ่ะคือทีมเรารู้สึกเก่งขึ้นนิดหน่อย เว็บ17แล้วนะครับน้องเป็นไงรอดพ้นเต้น่าจะผ่านแล้วสบายใจชิวๆเดี๋ยวต้องอัพไอตัวเหมืองหน่อยละมันจะได้เงินเด้งมากกว่านี้นะครับน้อง ภาพ เวฟ18แล้วนะครับน้องๆ ใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบเกมของเราแล้วล่ะ อีก2 wave อีก2 wave เดี๋ยวรู้ว่าบอสจะเลือดเท่าไหร่ทุกทีเลือดบอสมันจะประมาณ 39,400 นะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยว farming เรา มาแล้ว wave ที่19ครับ wave สุดท้ายน้องๆหูเลือดบอส 63,000 นะครับน้อง เดี๋ยวดูดิวจะรอดหรือเปล่านะ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกมีตัวเดียวก็รอดแล้วครับน้องๆไอ้คาร์บอยเต้สีแดงอ่ะขั้นสุดท้ายแล้ว อัพ อันไหนอัพได้อัพไปก่อน มาละจะเดินถึงแล้วครับ 63,000 จะดูเลือดเป็นยังไง จะลดเยอะไหม นี่ ไอ้หลักๆคือไอ้ตัวมือแดงเนี่ยน้องยิงจิ้ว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 อยู่นะเห็นปะโอเคครับ คลิปนี้เต้ก็ฝากด้วยละกันเรียบร้อยแล้วครับน้องๆ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หรือว่าเจอตอนเย็นๆนะ เดี๋ยวเต้จะ stream ประมาณช่วง5โมง6โมงนะครับ น้องก็ฝากไปแวบดูกันด้วยนะ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ